อรุณสวัสดิ์พิษณุโลก อันนี้มันเป็นฉบับ slow life อะก็ไปเรื่อยๆ ตื่นตอนไหนก็ไปออกมาหาของกินตอนนั้น ป้าจ๋า
ป้าเดินออกมาจากซอยไหนอะ
อ๋อเดินมานี่แล้วไปหน้าโรงพยาบาล แล้วก็3:30ไปนั่งที่ค่อน หน้าประตูค่อน ทุกวัน ขายขนมหวานขนมจีนขนมถ้วยค่ะในนั้น
ขนม <laughs> กินขนมดีกว่า อันนี้อะไรจ๊ะ
ถุง10 มันจ้ะ
มันบวช
จ้ะมันบวช นี่ปลากิมนะจ๊ะ
ปลากิม
ก็มีถั่วดำ มีกล้วยด้วยจ้ะมีกล้วย
กล้วยบวชชี
จ้ะ
โอ้ยสาคูน่ากิน
ร้อนๆเลยเพิ่งเสร็จ
แล้วอันนี้คืออะไรจ๊ะ
ถุงละ10นั้นเลยนี่ผัดไทยจ้ะ
อ๋อ นี่ผัดไทย อันนี้ทำเองหมดเลยหรือเปล่าจ๊ะ
ทำเองหมดเลย
โอ
เพิ่งเส้ร็จจ้ะร้อนๆนี่น้ำยาก็ทำเองนะ
หนูเพิ่งกินข้าวมาอิ่มมากเลยจ้ะ
นี่ไปที่
ไม่งั้นอยากจะอุดหนุนเหมือนกัน
ของยายไว้เย็นได้เพิ่งเสร็จเนี่ย
เอากล้วยอันหนึ่งจ้ะ
อันนี้เพิ่งเสร็จ
แล้วก็ เอาอะไร
สาคู
สาคูหนึ่ง โอ้ยใจตรงกัน ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ถุงละ10จ้ะ
ถุงละ10 2 ถุง20 บาท
จ้ะ
ราคาย่อมเยา ขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณนะคะ
ไปขายหน้าโรงพยาบาลเหรอจ๊ะ
ไปเข็นไปแถวหน้าโรงพยาบาลก่อน
เข็นไปขายหน้าโรงพยาบาลก่อน
แต่ไม่ได้นั่งนะเล่ไป แล้วก็วนมานี่
อ๋อ แล้วอยู่ถึงโรงพยาบาลถึงกี่โมงอะจ๊ะ
เข้าค่อน อ๋อค่อนนู้นเหรอถึง2:30
อ๋อ แล้วหลังจากที่หน้าโรงพยาบาลก็ไป
ก็มานี่เลยค่อน3:30
ซีคอนเหรอ อ๋อ 3:30แล้วก็อยู่ตรงนั้นจนกว่าขนมจะหมด
จ้ะ
โอเคมา
ถ้าเกิดยังไม่หมดก็นู่น ตอน ไปธนาคารตรงนู้นแล้วก็มานั่งหน้าเซเว่นประมาณทุ่มหนึ่ง6:30
ก็คือวนเวียนอยู่ถนนบรมไตรโลกนาถนี่แหละ
จ้ะจ้ะเพราะบ้านอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ละม่าริมน้ำ
อ๋อโอเค
ก็เลยขายใกล้ๆ
ค่ะค่ะ โอเค ขอให้ขายดีนะคะ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็
ขอบคุณมากค่ะ
แวะมาอุดหนุนคุณป้าได้ตามพิกัดที่แจ้งไปทั้งหมดนี้ โอเคจ้ะ
ถ้าใครตามมามีเบอร์โทรไหมป้า
มี
ว่ามีเบอร์โทรถามคุณป้าได้ เบอร์ขอเบอร์ค่ะ
088
088
22
22
08
08
996
996 คุณป้าอะไรจ๊ะ
ป้ากาญจนา
คุณป้ากาญจนา โอเค ก็ถ้าอยากอุดหนุนคุณป้าก็หาคุณป้าไม่เจอโทรเลยจ้ะ
จ้ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ งั้นก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปกินอะไรก็จะได้ไม่พลาดการติดตามกันเนาะ บ๊ายบาย